ก็ต้องสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับผม แล้ววันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม Core Keeper กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับก็จะมาอธิบายนะครับเรื่องแผงวงจรไฟฟ้านั่นเองนะครับ ว่าอุปกรณ์แต่ละอย่างเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับก็เป็นโคมไฟนะครับ โคมไฟก็ตรงตัวเลยครับ สามารถให้แสงสว่างได้เนาะแล้วก็ทาสีได้ด้วยนะครับผม อย่างที่สองนะครับก็คือเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับ ก็คือเครื่องนี้นะครับจะปล่อยกระแสไฟฟ้าพลังงานนะครับ ให้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ นั่นเองนะครับผม อย่างที่สามนะครับคันโยกนะครับ ตัวนี้คิดง่ายๆครับก็คือเหมือนสวิตช์ไฟเลยนะครับผม ก็คือเอาไว้ปิดเปิดนะครับ แผงวงจรระบบไฟต่างๆ นั่นเองนะครับ ต่อมาครับผมลวดสายไฟนะครับ เอาไว้เเชื่อมต่อนะครับกับระบบไฟต่างๆนะครับ วงจร logic นะครับ วงจร logic เนี่ยค่อนข้างจะพิเศษนิดนึงนะครับ ก็คือว่าเดี๋ยวผมให้ดูนะ จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่เป็นแบบนี้นะครับ วงจร logic นะครับ ก็คือว่าไฟเนี่ยสามารถผ่านวงจร logic ได้นะครับ แต่ว่าจะไม่สามารถส่งต่อได้นะครับ ถ้าเกิดว่าไฟวิ่งไปแค่ทางเดียวนะครับ นั่นก็คือว่าต้องวิ่งไปสองทางนะครับ แผงวงจร logic เนี่ยถึงจะปล่อยไฟให้ใช้ได้ต่อนะครับผม ต่อมานะครับ วงจรหน่วงเวลาเนี่ยก็คือเป็นอุปกรณ์ที่สะสมพลังงานไฟฟ้าเอาไว้นะครับ แล้วก็ปล่อยทุกๆหนึ่งวินาทีนะครับ แต่ว่าถ้าปล่อยแล้วเนี่ยก็คือจะปล่อยแล้วปล่อยเลยนะครับ ไม่มีการแบบว่ากลับมาปล่อยแล้วปล่อยอีกปล่อยแล้วปล่อยอีกอย่างนี้นะครับ ก็คือมันจะไม่วนลูปนะครับ จะเป็นแบบปล่อยแล้วปล่อยเลยนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะวางไว้ตรงนี้ให้ดูนะ แบบนี้นะครับผม แล้วสิ่งสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือเจ้านี่ครับ เป็นสิ่งที่ผมไม่เข้าใจที่สุดในเกมเลยนะ ไอ้แท่งประจุไฟฟ้าเนี่ย ผมไม่รู้จริงๆนะทุกคนว่ามันเอาไว้ทำอะไรนะ เออ <laughs> ผมจะบอกเลยไม่รู้ว่าไว้ทำอะไรนะครับ รู้แค่ว่ามันสามารถทำให้ไฟฟ้าไหลผ่านตัวมันได้นะครับ แบบนี้นะครับทุกคนนี่เดี๋ยวผมจะวางไว้ตรงนี้นะ เนี่ย คือมันปล่อยได้สี่ทิศเลยนะครับ มันมันจะไม่ต่างอะไรจากไอ้นี่เลยอะต่างจากไอ้พวกลวดสายไฟเลยอะคือการทำงานเหมือนกันเดะเลยนะครับ ผมงงมากๆ งงที่สุดเลยก็คือเจ้านี่นะ <laughs> ไม่รู้ไปทำอะไรจริงๆนะครับ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะมาสาธิตนะครับ การใช้ไฟให้ดูนะ ผมจะวางเครื่องให้กำเนิดไฟฟ้านะครับ ไว้ตรงนี้นะครับ แบบนี้นะครับ นี่ทุกคนเห็นไหมพอผมวางเสร็จแล้วเนี่ย ลวดสายไฟที่ติดอยู่ใกล้ๆนะครับ กับเครื่องให้กำเนิดไฟฟ้าเนี่ยมันจะเป็นแสงแบบนี้นะครับ นั่นก็คือแสดงว่าไฟเข้าแล้วนั่นเองนะครับ นี่ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมครับ ตรงแผงวงจร logic ครับ สังเกตไหมทุกคนว่าไฟเนี่ยมันจะไม่ส่งไปต่อนะครับ นั่นก็คือเพราะว่าตรงนี้ครับ ตรงไฟตรงนี้มันไม่ได้เข้าสองทางนะครับ ไฟก็เลยไม่ปล่อยให้นะครับ ทีนี้ผมจะทำยังไงนะครับ ให้ตรงนี้มันไปต่อได้นะครับ นั่นก็คือผมต้องใส่สวิตช์ไฟตรงนี้ครับ นี่แบบนี้ สวิตช์ไฟก็นั่นแหละครับ ปิดเปิดใช่ไหมผมจะเปิดไฟให้มันวิ่งมาตรงนี้นะครับ ให้เข้าไปอีกเส้นหนึ่งแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้เห็นไหมทุกคน นี่แล้วไฟเปิดเลยปึ๊บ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 เป็นไง โคตรเจ๋ง ประมาณนี้ครับผม เนี่ยถ้าเกิดว่าไฟเข้าสองทางแล้วเนี่ยไฟมันจะไปเลี้ยงต่อได้นะครับ ตรงนี้นะครับเป็น delay นะครับก็คือเป็นแผงวงจรหน่วงเวลานั่นแหละ คือมันจะปล่อยไฟทุกๆหนึ่งวิใช่ไหมทุกคนแล้วผมวางไว้สี่อันนะครับมันก็จะแบบหนึ่งวิ สองวิสามวิสี่วินะครับแล้วประตูถึงจะเปิดนั่นเองนะครับ มาแต่ผมให้ดูอีกรอบนึงนะครับ นี่ทุกคนดู ค่อยๆเปิดนะครับนี่เป็นไงประตูเปิดชืบนี่ เท่มากบอกเลยว่าเท่มากนะครับ คือ delay เนี่ยมันมีความมีลูกเล่นนิดนึงเนาะตรงที่มันเปิดไฟได้นะครับเป็นระยะทางแบบนี้นะครับผม คือ delay เนี่ยตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าจะลองทำเป็นวน loop นะจะทำเหมือนประตูเซเว่นอ่ะปิดเปิดปิดเปิดอะไรเงี้ย แต่แล้วที่ผมทำดูแล้วเนี่ยรู้สึกว่า มันจะเป็นไปได้ยากพอสมควรเหมือนกันนะยังไงทุกคนก็ลองเอาไปเล่นดูนะครับ เออก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับการอธิบายนะครับแผงวงจรและเครื่องใช้ไฟฟ้าเนาะ ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าไอ้ที่สงสัยมากที่สุดเนี่ยก็คือไอ้เจ้านี่นะ เนี่ย ไอ้เจ้าเนี่ยคืองงมาก <laughs> ว่ามันทำอะไรได้นะครับไอ้แท่งประจุไฟฟ้าเนี่ยคือไอ้ตรงเนี้ยคือว่าสามารถใช้ลวดสายไฟทำอย่างนี้ก็ได้ไงเห็นปะ คือมันทำได้หมดนะครับ ไม่แน่ว่าใน patch เนี้ยมันอาจจะยังไม่มีประโยชน์นะครับอาจจะมีประโยชน์ใน patch หน้าก็อาจจะเป็นได้นะครับรอผู้พัฒนาอัปเดตก่อนแล้วกันมันอาจจะมีอะไรมากขึ้นนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบเพียงนี้ก่อนแล้วกันเนาะถ้าเกิดผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม คือระบบไฟฟ้าเนี่ยมันค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงเนาะทุกคนก็ลองไป adapt ดูนะครับว่าการทำงานของไฟฟ้าเนี่ยเป็นประมาณไหนนะครับแต่คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ยังไงก็ จบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะเออเดี๋ยวมันจะงงมากไปกว่านี้นะครับ <laughs> ผมก็กลัวเหมือนกันเนี่ยกลัวอธิบายผิดมากๆเลยนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมมากๆเลยนะครับผมถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กันหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากเป็นกำลังใจให้กันก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ